เป็นผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังอยู่หน้าบ้านละนั่นฮะว้ายมาแมนไว้แถบัน
เอาเอาแม่ค่อยๆยางเจ้าสิเลียนเฮ็ดหยังเกาะ
เขามาละตามเขามาแล้ว
เขาใดผู้ใดมาคือเป็นจะตื่นตะท่วงคักแท้
เขามายกหมอละตามเขามายกหมอแล้ว
จักเดือนละบานนี่เขาจังได้มายกหมอจังสี่แม่
นี่
สองเดือนสองเดือนมันคือสิยกวะมันคุยกันบ่ได้ที่ซ้ำนี่มันคือบ่ถามข่อยก่อน
บ่แม่นสองเดือนเจ็ดเดือนแล้ว
ป๊อดไม่ยโอเห็นแต่เฮียนไม่ยจุ้ยมาพอเห็นเจ้าของละบานนี่
เออเฮียนไม่ยายจุ้ยเขาก็สิมายกคือกันได้ต่ำแต่เขาบ่เอาออกได้บาทเราเฮ็ดจังใดวะเบิ่งกันน่ะกูโทรถามกันน่ะฮัลโหลเท่าจุ้ยมือเขามายกหมอนั่นเจ้าเฮ็ดจังใดเขาคือบ่เอาออก
เออเอาใส่ความพยายามเบิ่งเจ้าขันบ่อยเขาเขามาเสียเอาไว้
เฮ็ดจังใดก็เท่าจุ้ยเฮ็ดจังสั้นอีหลีบ่มันสิคือบ่ล่ะเท่าจุ้ย
เฮ็ดอีหยังวะ
ผู้เดียวกันบ่นี่ผู้น้อยๆกำลังถอดอยู่เฮียนข่อยนี่ผู้เดียวกันติโอ้ยโอ้ยน่ะเดี๋ยวข่อยสิลองเบิ่งอยู่มันสิคือบ่เนาะบ้านข่อยยังบ่เคยเฮ็ดโอ้ยโอ้ยอ้ายอ้ายอย่าเฝ้าเอาออกมานี่มานี่น้องมีเรื่องสิคุยนำ
ว่าจังไหนเนาะครับ ผมสิได้ไปเฮียนอื่นต่อ
อ้ายสิยกหมอหนูออกอีหลีติ
เอาออกแล้วเนาะครับตั้งเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนน่ะมันก็คุยได้อยู่นะหนูว่านั่น
ไปคุยกันเอากับเจ้าหน้าที่อยู่สำนักงานหมุนครับ
คุยกับอ้ายอยู่นี่ล่ะน้องน่ะบ่มีผัวเด้
ฮือโลมึงเบิ่งเมียมึงเฮ็ดโลโอ้ยปิดตาไว้โลกูย่านมันเข้ามาหัวเสาออกอยู่ตอนนี้
แม่ใหญ่ผมมีหน้าที่มาเอาออกบ่ได้มีหน้าที่มาเอาเขาครับ
เดือนหน้าน่ะเอื้อยสิจัดการให้ดอกเดือนนี้น่ะอนุโลมให้กันได้บ่
ฉันเอื้อยยังบ่เซาผมสิม้างฮอดเสาเฮียนเอื้อยออกพุ่นได้บาด
แม่แม่แม่เดี๋ยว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 เจ้ามานี่กันนะไม่ช่วยบอกอีหยังเจ้า
แม่จุยนั่นว่าหมอนี่น่ะมันมักจังซี่แต่ว่าต้องเว้าให้เป็นใบให้ถูก
แต่ข่อยเบิ่งอยู่นี่นะมันบ่พอใจเจ้าแฮงได้อยู่นี่แม่
กูก็ว่าอยู่ได้ต่ำเดี๋ยวกูลองเบิ่งอีกจักเทียก่อนลา
โอ้ย
กูว่าบ่แม่นละละต่ำมึงหายเขาซะเดี๋ยวมันบ่มีไฟใส่
นั่นสุดท้ายก็ข่อยคือเก่า
สิให้แม่เฮ็ดจังไดสั่นแม่ก็เต็มที่แล้วเด้บ่มักเอื้อยอีหลีบ่ล่ะ
ขนลุก
คุยน้ำเขาแน่ตั้มแม่เบิดหนทางละล่ะ
เอาละเสียข่อยเว้าจังไดล่ะแม่ไอ้ให้ผมคุยน้ำแน่
ว่ามาเบิ่งครับ
มันบ่ทันอีหลีครับขันเป็นเดือนนี่อนุโลมให้พวกผมก่อนได้บ่
ก็บ่มีปัญหาอย่างได้หรอครับผมเข้าใจอยู่
เอาง่ายเถอะแม่
กูหงว่าอันตัววังหันมิตรบอกกูเข้าไปหาเจ้าหน้าที่
แต่ว่าเจ็ดเดือนยังยังอยู่เด้อให้ไปใส่เขา
เออเดี๋ยวผมไปจัดการให้ครับไอ้แต่ว่ามื้อนี้เอาหมอผมไว้เด้อครับ
คันอ้ายเว้าจังซี่ผมก็บ่เอาออกดอกครับ
ตั้มขอมันแน่ให้สามเดือนได้บ่
เศร้าบอกกันน่ะยายเจ้า
ว้ายเว้าซื่อๆกับพีท่าน
แต่ว่าคันเป็นอ้ายเว้าอ่ะหนูอาจสิฟังอยู่เด้
เฮ้อ
คือว่าจังสันครับผมขอสามเดือนได้บ่สัน
หนูบ่เอาน้ำอ้ายจักเดือนเลยให้ใส่ฟรีพร้อมหนึ่งปี
อ้ายเว้าอีหลีบ่ครับ
อ้ายจังใดเอิ้นเอ่ยคนงามเบิ่งกันน่ะ
เอ้ยคนผู้งามครับให้ผมใส่ฟรีอีหลีบ่ครับหนึ่งปี
เจ็ดเดือนบ่ต้องให้แต่ใส่ฟรีไปเลยหนึ่งปีเต็มเต็ม
เจ้าเอาอีหลีติแม่
กูนั่นบ่อีหลีมึงนั่นต้องอีหลีใส่ไฟฟรีได้ตำ
เอากะเอาวะเอาจังสันเนาะครับที่รัก
ใส่ฟรีตลอดชีวิตค่ะ